สวัสดีครับ เช้าวันหยุดนะครับพี่น้องวันนี้หยุดราชการเสาร์ที่ ยี่สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เราก็มาอัปเดตเส้นทางฝนและก็สภาพอากาศกันเป็นประจำวันนะครับ จากภาพที่พี่น้องทุกท่านเห็นอยู่นั้นเป็นค่าเฉลี่ยความกดอากาศ หรือความดันเฉลี่ยระดับน้ำทะเลนะฮะ ทางภาษาอุตุนิยมวิทยาเขาชอบเรียกกันสั้นๆว่าค่า เอ็ม เอส แอล พี นะฮะ ง่ายๆเลยที่เราเข้าใจกันดีเนี่ยภาษาเราเราก็คือความกดอากาศสูงความกดอากาศต่ำนั่นแหละครับพี่น้อง คาดหมายระยะยาวนะฮะช่วงตั้งแต่วันพรุ่งนี้ฮะวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายนไปจนถึงสิ้นเดือนตุลาคมหรือ สามสิบเอ็ด ตุลาคมเลย โดยทุกท่านนะฮะพี่น้องทุกท่านก็มองสเกลสีพื้นด้านล่างก่อนนะฮะเพื่อความเข้าใจจะเห็นว่าค่าความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นนั้นจะแสดงเป็นสีเขียวจางๆเห็นไหมครับพี่น้องออกเหลืองขึ้นไปจนถึงออกแดงฝั่งขวามือ นะฝั่งขวามือของเรานะฮะยิ่งเย็นยิ่งเหลืองหนาวมากก็ยิ่งแดงเห็นไหมครับส่วนความกดอากาศต่ำหรือความร้อนชื้นนั้นจะอยู่ฝั่งซ้ายมือนะฮะแสดงเป็นสีเขียว มันก็จะเริ่มตั้งแต่เขียวธรรมดาเขียวตองนะฮะเป็นเขียวเข้มขึ้นจนไปถึงสีฟ้าน้ำเงินจนออกม่วงไปเลยฮะ ถ้ามีความกดอากาศต่ำมากๆฮะในระดับเกิดพายุหมุนเขตร้อนนั้นจะอยู่ในระดับสีเขียวเข้มปีๆจนถึงสีฟ้าจางเป็นต้นไป หรือค่าเฉลี่ยขั้นต่ำตามตัวเลขนั้นก็คือต่ำกว่าพันกับหกมิลลิบาร์หรือเฮกโตปาสคาลนั่นเองครับ จากโมเดลพี่น้องมองด้านขวานะฮะด้านขวามือตรงลูกศรชี้ฮะทะเลจีนใต้ข้างๆเวียดนามก่อนนะฮะข้างชายฝั่งเวียดนาม จะเห็นว่าไม่มีความกดต่ำระดับสีฟ้ามาป้วนเปี้ยนเลยเห็นไหมครับไม่มีสีฟ้ามาแจมเลยนะฮะจนถึงสิ้นเดือนตุลาคมนะฮะที่เราดูแต่เมื่อเราไปดูกันในภาพกว้างๆนะฮะของทะเลจีนใต้เนี่ยฮะผมก็ ขยายให้พี่น้องดูเห็นกันชัดๆครับก็ตามภาพนี้ซึ่งจะมองได้เห็นชัดๆว่าค่าความกดอากาศนะฮะเฉลี่ยบริเวณทะเลจีนใต้ในปลายเดือนกันยายนพี่น้องเห็นไหมครับมีสีเขียวเข้มๆนะฮะเข้มปีระดับ หนึ่งพันหกร้อย ลงมานะฮะ หนึ่งพันหกร้อย มิลลิบาร์หรือเฮกโตปาสคาลนั้นลงมาแล้วก็เห็นจะเป็นวงกลมนะฮะนั่นก็หมายความว่ามีการยกตัวขึ้นของกระแสอากาศนะฮะแน่นอนนะฮะซึ่งน่าจะเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงฮะ แต่ดูสิครับความกดอากาศต่ำดังกล่าวนะฮะเห็นไหมครับสีก็ไม่ได้ลามเข้ามาทางฝั่งเวียดนามนะครับสักเท่าไหร่นะฮะยิ่งพอเข้ากลางเดือนตุลาไปนะฮะผ่านพ้นเดือนต้นเดือนตุลาไปแล้วยิ่งไม่ต้องพูดถึงเลยฮะทุกท่านจะเห็นแนวความกดอากาศสูงออกเหลืองจางด้านบนซึ่งเป็น ความกดระดับ หนึ่งพันสิบสี่ เกณฑ์เย็นขึ้นไปไหลลงมาแทรกแซงครึ่งทะเลจีนใต้เข้าไปแล้วเห็นไหมครับนั่นก็หมายความว่าโอกาสการเคลื่อนตัวของพายุระดับ depression ขึ้นไปที่จะเข้ามาบริเวณชายฝั่งเวียดนามจนทะลุเข้ามาประเทศไทยของเรา จนถึงสิ้นเดือนตุลาคมนั้นแทบไม่มีเปอร์เซ็นต์หรือโอกาสเลยนะครับสำหรับการก้าวเข้าสู่การสิ้นสุดฤดูฝนทางตอนบนของประเทศไทยเราปีนี้ในปลายเดือนนี้คือตุลาคมนะครับพี่น้อง ซึ่งอันนี้เป็นแนวคำตอบสำหรับพี่น้องที่ถามมาว่าตกลงปีนี้ไม่มีพายุเข้าไทยใช่ไหมครับพี่ดลก็อย่างที่เห็นน่าจะใช่ครับและก็น่าจะหมดคำถามแล้วนะครับสำหรับเรื่องพายุครับพี่น้องทั้งนี้ต้องรวมถึงไม่ไปซดน้ำแกงที่ไหนด้วยนะครับพี่น้อง โดยเรามาดูโมเดลพื้นลมระดับบนนะฮะห้าร้อยเฮกโตปาสคาลนี่ก็ได้ฮะซึ่งเป็นตัวชี้เป้าพายุบริเวณทะเลจีนใต้นะฮะในวันที่ ยี่สิบห้า กันยายนเป็นต้นไปจะเห็นว่ามีการเกิดหย่อมโลหรือความกดอากาศต่ำกำลังแรงขึ้นมานะฮะ แล้วก็ถ้าจากดูการหมุนอย่างนั้นก็พัฒนาเป็นระดับพายุหมุนเขตร้อนได้นะฮะแต่โมเดลหน้างานก็อีกอย่างนะเดี๋ยวค่อยไปดูกันอีกทีแต่ทิศทางนั้นก็ไปสอดคล้องกับโมเดลความกดอากาศระยะไกลที่เราดูกันมาข้างต้นนะฮะ ก็ไม่น่าจะเข้าพื้นที่แบบเต็มๆนะครับ แนวโน้มตามภาพนะฮะตามตามแบบในภาพก็จะออกทรงที่พี่น้องเห็นนั่นแหละครับ โดยเรามาดูค่าความกดในระยะสั้นลงมาอีกหน่อยเห็นไหมครับจากพรุ่งนี้ไปจนถึงสัปดาห์แรกของเดือนตุลาคมนั่นคือสิ้นสุดวันที่เจ็ดนะฮะ พี่น้องจะเห็นว่าพื้นสเกลสีเขียวหรือค่าเฉลี่ยความกดระดับ หนึ่งพันสิบ ลงมานะฮะ หนึ่งพันสิบ ก็หมายถึงความกดอากาศต่ำลงมานะครับก็คือจะยังคงสวิงปกคลุมภาคเหนือล่างนะฮะ ลงมาจนถึงภาคกลางอีสานล่างตะวันออกและภาคใต้เป็นส่วนใหญ่เห็นไหมครับสีเขียวๆโดยที่ทางตอนบนของไทยได้แก่ภาคเหนือบนและอีสานบนจะมีสีเขียวออกเหลืองเห็นไหมฮะเขียวจางออกเหลืองไปแล้ว ขึ้นไปลงมาปกคลุมนะฮะในเกือบทุกวันนะมีสวิงเป็นสีเขียวบ้างเป็นบางวันนั่นก็แสดงว่าลมหนาวนั้นเริ่มมีกำลังแรงขึ้นนะฮะและก็แผ่ลงมาอย่างต่อเนื่องเมื่อมวลอากาศเย็นเคลื่อนนะฮะก็จะส่งผลให้มีการเคลื่อนที่ของกระแสลมแห้งเย็นตามหลังมาต่อเนื่องเช่นกันนะฮะแล้วพายุที่ดันขึ้นไปด้านบนที่เราดูเมื่อกี้เนี่ยพี่น้องดูจะมีเหลือเหรอครับพี่น้องคิดเอาดังนั้นเมื่อเป็นแบบนี้การยกตัวของฝนในประเทศไทยของเราในช่วงจากวันนี้เป็นต้นไปจะเกิดจากแนวปะทะอากาศเย็นช้อนร้อนชื้นทางเหนือบนและอีสานบนเป็นหลักนะซึ่งก็ไม่น่าจะบ่อยครั้งนะฮะดังนั้นแนวโน้มฝนก็จะลดลงแต่เหนือแต่ฝนนั้นจะมาเพิ่มชุกนะฮะในเหนือล่างอีสานล่างบางส่วนโดยที่ภาคกลางภาคตะวันออกและภาคใต้นั้นจะมีฝนแบบเน้นๆได้จากแนวลมระดับเดียวกันสองทิศทางที่เคลื่อนลงมาตามหลังมวลอากาศเย็นเข้ามาปะทะหรือพัดสอบกับลมประจำที่ยังคงเหลือพัดมาจากทางด้านทิศตะวันตกอยู่นะฮะเกิดเป็นร่องมรสุมพาดผ่าน สามสี่ พื้นที่ดังกล่าวนี้เป็นระยะระยะได้นะฮะลักษณะที่กล่าวมานี้จึงทำให้แนวโน้มฝนตกสะสม ยี่สิบสี่ ชั่วโมงตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ ถึงวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายนเป็นดังนี้นะครับพี่น้อง เริ่มที่ภาคเหนือพี่น้องจะเห็นว่าตั้งแต่พรุ่งนี้วันที่ ยี่สิบสี่ กันยายนเป็นต้นไปฝนลดลงไปเกือบทั้งภาคนะเหลือในระดับร้อยละสิบถึงสามสิบของพื้นที่แต่ก็มีบางวันที่มีแนวโน้มฝนตกเพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัดนะฮะชัดๆเลยก็คือวันที่ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า ปลายโมเดลเห็นไหมครับซึ่งปัจจัยหลักใหญ่น่าจะเกิดจากแนวปะทะอากาศเย็นช้อนร้อนชื้น หรือแนวลมสอบสองทิศทางที่เหวี่ยงมาจากเศษซากพายุนั่นเองที่เราดูกันนะฮะ ถัดไปในภาคอีสานก็เช่นกันตั้งแต่วันพรุ่งนี้วันที่ ยี่สิบสี่ กันยายนเป็นต้นไปฝนจะลดลงไปเหลือร้อยละสิบถึงสี่สิบของพื้นที่โดยฝนนั้น ส่วนใหญ่ก็มีเปอร์เซ็นต์เน้นไปตกในพื้นที่อีสานล่างนะฮะเพราะอีสานล่างนั้นยังเป็นพื้นที่อยู่ในแนวร่องมรสุมจากลมสอบแต่ในช่วง ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า จากโมเดลก็จะทำให้มีฝนเพิ่มเห็นไหมครับโมเดลให้มีฝนเพิ่มของภาคอีสานในระดับร้อยละสี่สิบถึงหกสิบซึ่งน่าจะเป็นปัจจัยเดียวกับภาคเหนือนั่นคือแนวปะทะอากาศหรืออาจจะเป็นเศษซากพายุเนี่ยที่เหวี่ยงเข้ามานะฮะ ในทางกลับกันนะฮะสำหรับพื้นที่ภาคภาคกลางและภาคตะวันออกตั้งแต่วันพรุ่งนี้วันที่ ยี่สิบสี่ กันยายนเป็นต้นไปนะฮะฝนยังคงตกต่อเนื่องในระดับ สามสิบ และก็ หกสิบ ของพื้นที่สลับกันไปตลอดช่วงจากอิทธิพลของแนวลมคู่ขนานพัดสอบจนกลายเป็นร่องมรสุมพาดผ่านในพื้นที่ภาคใต้ด้านล่างนะครับ และด้วยเหตุนี้นะฮะ ก็จึงทำให้ในช่วงต่อไปนี้ก็คือพื้นที่ภาคใต้จะมีฝนตกต่อเนื่องในระดับร้อยละสี่สิบถึงหกสิบของพื้นที่ตลอดช่วงนะฮะ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเก้า มากกว่าพื้นที่อื่นเขานั่นเองสำหรับลักษณะอากาศทั่วไปในวันนี้ครับพี่น้องดูนะฮะ จากภาพลมมรสุมเซาเวสเติมความชื้นระยะฐานฝนฐานเมฆเนี่ยครับพัดผ่านปกคลุมพื้นที่ประเทศไทยทางตอนบนด้วยกำลังอ่อนมากนะฮะใน ในขณะที่พื้นในพื้นที่ภาคเหนืออีสานกลางและตะวันออกซึ่งในพื้นที่ภาคใต้นะฮะลมมรสุมพัดผ่านปกคลุมด้วยกำลังปานกลางนะฮะในขณะที่การพัดของพื้นกระแสลมระดับบนในบรรยากาศชั้นกลางวันนี้พัดปกคลุมประเทศไทยด้วยกำลังปานกลางด้วยทรงลมสองทิศทางพี่น้อง พี่น้องก็มองตามแนวลูกศรเลยนะครับสีเหลืองนั้นก็แทนลมระดับบนที่ฮะส่วนสีสีแดงลูกศรสีแดงก็แทนแนวการพัดของลมมรสุมนะฮะแทนเพื่อความเข้าใจดังนั้นด้วยสปีดของลมมรสุมนะครับวันนี้นะฮะ พัดปกคลุมประเทศไทยตอนบนด้วยกำลังอ่อนมากนะฮะพี่น้องฝนจึงลดลงในทุกภาคโดยที่ภาคกลางและภาคตะวันออกนั้นแม้ลมมรสุมอ่อนแต่ก็ยังมีพื้นที่ที่จะมีฝนตกได้นะครับนั่นก็จากแนวลมปะทะตามลูกศรสีแดงซึ่งน่าจะอยู่แถวแถวภาคกลางตอนล่าง แล้วก็ภาคตะวันออกนะครับในขณะที่พื้นที่ภาคใต้นั้นลมมรสุมพัดปกคลุมด้วยสปีดปานกลางด้วยอีกทั้งมีร่องฝนจากแนวลมบนพัดสอบพาดผ่านจึงทำให้มีฝนตกต่อเนื่องต่อไปฮะ โดยตั้งแต่เช้าวันนี้ไปจนถึงเช้าวันพรุ่งนี้วันที่ ยี่สิบสี่ กันยายนนะครับพี่น้อง ภาคเหนือจะมีฝนฟ้าคะนองได้ร้อยละสิบของพื้นที่ตกได้ ก็บริเวณน่านอุตรดิตถ์ตาก แล้วก็พิษณุโลกนะฮะภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบถึงยี่สิบของพื้นที่ตกได้บริเวณจังหวัดอุบลราชธานีศรีสะเกษขอนแก่นชัยภูมิ ภาคกลางนะฮะสำหรับภาคกลางก็จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่ฮะ ตกได้บริเวณจังหวัดสิงห์บุรีอ่างทองสระบุรีพระนครศรีอยุธยาสุพรรณบุรีกาญจนบุรีราชบุรีนครปฐมสมุทรสาครสมุทรสงครามกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออกนะครับก็จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่ตกได้บริเวณจังหวัดนครนายกฉะเชิงเทราชลบุรีระยองจันทบุรีและจังหวัดตราดโดยที่ภาคใต้มีฝนฟ้าคะนอง ร้อยละสี่สิบถึงหกสิบของพื้นที่ตกส่วนใหญ่ได้บริเวณจังหวัดเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ชุมพรระนองพังงาภูเก็ตกระบี่สุราษฎร์ธานีตรังสตูลปัตตานียะลาและนราธิวาสนะฮะ ในขณะที่ประเทศลาวเพื่อนบ้านของเรานะฮะก็จะมีฝนฟ้าคะนองเล็กน้อยนะร้อยละยี่สิบของพื้นที่นะฮะ ก็ตกได้ในลาวใต้นะครับคือแขวงจำปาสักและอัตตปือคลื่นลมในทะเลวันนี้นะครับพี่น้องคลื่นในอ่าวไทยคลื่นสูงไม่เกินหนึ่งเมตรโดยที่อันดามันคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรสวัสดีครับ